เรามีขวดที่เก็บจากห้องพักนะคะ เป็นการคัดแยกขยะอีกแบบหนึ่ง กำลังจะพาทุกคนเอาขวดไปหยอดเข้าตู้แลกเงินนะคะ ที่นี่นอร์เวย์จ้า ตู้หยอดขวดนะคะ จะอยู่หน้าห้างที่แบบเราซื้ออาหารของกินได้ค่ะ อะ ขวดแต่ละใบนะคะ ก็จะมีราคาติดไว้ค่ะ อย่างแบบนี้ มีจำนวนเงินนะคะ แล้วก็มีบาร์โค้ด เครื่องขายขวดเนี่ย เขาจะเช็คบาร์โค้ดค่ะ ยิงบาร์โค้ดอัตโนมัติ สีแดงๆที่เราเห็นข้างในนะคะ แล้วก็ เอ่อ ราคาของขวดและจำนวนขวดจะขึ้นตรงนี้ค่ะ ถ้าใส่เร็วเกินไปขวดมันยิงบาร์โค้ดไม่ทัน มันก็จะส่งออกมาด้านนอกนะคะ ขวดและกระป๋องนะคะ จะต้องเทน้ำออกให้ให้เกลี้ยงค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นสายพานที่แยกระหว่างขวดกับกระป๋องออกจากกันนะคะ ขวดก็จะลงไปในถุงที่คัด ขวดจะลงไปในกระถุงที่คัดแยก เอ่อ พลาสติกค่ะ ส่วนกระป๋องก็จะลงไปในขวดที่คัดแยกอลูมิเนียมนะคะทุกคน แล้วก็พอถุงเต็มขยะพวกนี้จะส่งไปที่โรงงานรีไซเคิลนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใบเสร็จออกเป็นกระดาษที่มีบาร์โค้ดแจ้งการชำระเงินหรือแลกเงินได้แบบนี้ค่ะ จำนวนเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็คูณ สามจุดสอง นะคะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ประมาณ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทโดยประมาณ นี่คือรายได้พิเศษหนึ่งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแลกเป็นผลไม้กันค่ะ ใบเสร็จนะคะ สามารถเอามาซื้อของในห้างใกล้ๆ แล้วก็สามารถแลกเป็นเงินออก ออกได้ด้วยค่ะ วันนี้เราได้ส้มนะคะ แล้วก็สามารถซื้ออาหารทุกอย่างได้จากใบเสร็จที่เราเอาขวดมาแลกในห้างที่อยู่ด้านหน้าของเครื่องหยอดขวดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามีเงินเก็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนก็ประมาณ ห้าร้อย บาท แล้วก็ส้ม เป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทำงานกันต่อจ้า วันก็จะใช้เวลาตอนเช้านะคะ ที่เรามาเช้ามากค่ะ แล้วก็มีเวลาหนึ่งชั่วโมง ช่วงนี้ยังคงหนาวอยู่ แล้วก็ดอกไม้ยังไม่ออกนะคะ ถ้าช่วงที่ดอกไม้ออกจะไม่เห็นวัน <laughs> แบบนี้ วันจะพาทุกคนไปชมดอกไม้สวยๆรอบออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ ส่วนตอนนี้ก็คือได้แค่มานั่งรอในที่ทำงาน กินกาแฟกินอาหารเช้าขนมปังปิ้งรอเวลาเข้างาน แปดโมงเช้าก็ประมาณ ตอนนี้ก็คือบ่ายโมงประเทศไทยค่ะ
ตอนเช้าๆช่วงนี้เราจะเห็นคนนอร์เวย์นะคะ เริ่มไปทำงานด้วยสกีแบบนี้ หรือปั่นจักรยานกันมากขึ้นค่ะ มีการรณรงค์ให้ใช้จักรยานแทนการนั่งรถยนต์หรือรถเมล์ไปทำงานกันเยอะมากขึ้นใน สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ เราเลยจะได้เห็นภาพแบบนี้ตลอดเส้นทางค่ะ
เริ่มเห็นสีสันของซากุระกลีบบางแล้วนะคะทุกคน มุมนี้ข้างที่ทำงานวันเองนะคะ ก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านโบราณ ที่อยู่ตีนเขาทั้งซ้ายและขวา บ้านหลังเล็กๆ สีสันสวยๆค่ะ ใบไม้เริ่มผลิใบนะคะ ที่เห็นอยู่สีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยนะคะ ก็คือดอกเมเปิลหรือที่เราเรียกว่า เอ่อ ผักกุ่มฝรั่งค่ะ มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน วันน่ะให้ทุกคนช่วยกันโหวตว่าทุกคนอยากเห็นอะไรนะคะว่าระหว่างช่วงที่ยังไม่มีเห็ดออกทั้งในช่อง YouTube และในเพจ Facebook นะคะ คลิปเก็บเห็ดของวันน่ะมีคนดูเยอะทุกคนหลักหมื่นถึงหลักแสน แล้วช่วงเก็บเห็ดอ่ะมันมีแค่สามเดือน สิงหากันยาตุลานะคะปีหนึ่งมีสิบสองเดือนทุกคนวันก็เลยถามว่า นอกเหนือจากกันเนี้ยทุกคนอยากดูอะไรบ้าง ก็มีคอมเมนต์นะคะเยอะมากเลยบอกว่าอยากดูชีวิตประจำวันนี่คือชีวิตประจำวันเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือปลายเดือนเมษายนนะคะ ที่นอร์เวย์ ออสโลนอร์เวย์ดอกไม้ยังไม่บานเลยค่ะทุกคน ส่วนที่บ้านวันที่สวีเดนเมื่อเช้าตื่นมาอุณหภูมิติดลบตอนกลางคืนก็ยังคงลบสี่ลบห้าอยู่นะคะก็คือ รถเป็นน้ำแข็งนะคะตอนเช้าวันสามีเลิกเปิดเครื่องทำความอุ่นก่อนที่รถจะวิ่งแล้วนะคะเพราะว่ามันหนาวแค่กลางคืนทุกคนส่วนตอนกลางวันอุณหภูมิสิบองศาก็คือ ร้อนนะคะ วันต้องมาขุดน้ำแข็งออกจากกระจกรถค่ะเมื่อเช้าเพราะว่าน้ำแข็งก่อหนาเลย ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ทำผมทรงแม่บ้านไปทำงานก่อน ให้ทุกคนได้เห็น นี่ เป็นไงคะ เตรียมตัวไปทำงานแล้วนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟวันมีเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะวันนี้สามีหยุดขับรถมาส่งวันที่นอร์เวย์วันนั่งรถเมล์ต่อเข้ามาในตัวเมืองหลวงนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือมาเช้าครึ่งชั่วโมงมีเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็จะไปเตรียมอาหารเช้ามาค่ะเป็นขนมปังแฮมชีสแล้วก็มานั่งกินกับกาแฟอุ่นๆรอเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในห้องกาแฟนะคะ โอเคค่ะตอนนี้อยู่ในห้องห้องพักนะคะห้องพักก็คือ ห้องกินข้าวโอ้ยเหมือนมีอะไรเข้าตาสักอย่างหนึ่งค่ะลมแรงมากเมื่อเช้า แล้วก็เอ่อ เป็นห้องตรอกเวลาตอกเวลา ทำงาน <coughs> หรือเรียกว่าเป็นห้องพักแต่ไม่เป็นส่วนตัวนะคะที่นี่ไม่มีห้องส่วนตัวนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวสักพักหนึ่งคนจะเดินเข้ามา ลงเวลาทำงานกันเยอะเลยค่ะส่วนวันนะคะจะมีเวลาตอนเช้าเราก็วันก็จะมานั่งกินกาแฟนั่งทำงานชิลๆ ขออภัยนะคะทุกคนคือ ใช้กล้องเป็นกระจกไปด้วยเลยเหมือนมีอะไรเข้าตาค่ะ แล้วก็วันเตรียมกาแฟ ไม่ใช่วันเตรียมหรอก อันนี้คือคุณสามีเตรียมนะคะ <laughs> ขนมปังกับกาแฟตอนเช้า เขาจะตื่นก่อนวันทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันทำงานก็ตาม แล้วเขาก็จะมาเตรียมเรียกว่าอาหารเช้าแบบฝรั่งอะค่ะ วันวันตื่นมาวันจะเข้าห้องน้ำก่อนเลย ชั่วโมงหนึ่ง ทำธุรกิจอาบน้ำแต่งหน้าอะไรเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแบบช้าๆ ชิลๆ slow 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 life นะคะ นั่นคือชีวิตวัน แล้วก็วันชอบมาถึงที่ทำงานตอนเช้าก่อนคนอื่นเสมอ ไม่ใช่ไม่ได้ชอบหรอก แต่โดยปกติอะค่ะ ตารางชีวิตของเราเนี่ย เวลาในแต่ละวันก็คือเราจะมาเช้ากว่าคนอื่นเสมอ แล้ววันก็ชอบด้วยค่ะ มันก็จะได้ไม่ต้องเร่งรีบมาก ส่วนงานแม่บ้านโรงแรมนะทุกคนไม่ต้องห่วงเลย เป็นงานที่เร่งรีบสุดๆในชีวิต เขาจ้างเรามาเจ็ดชั่วโมง เขาจะให้จำนวนห้องเราตามที่เขาคำนวณ ได้วันละกี่ห้องตอบไม่ได้ค่ะ แต่ละวันได้ไม่เหมือนกัน ห้องที่ลูกค้านอนค้างคืน ให้เวลาหกนาทีต่อหนึ่งห้อง นั่นคือหนึ่งชั่วโมงต้องทำสิบห้องนะคะ ส่วนห้องออกห้องที่เราต้องเปลี่ยนทุกอย่างแขกเช็คเอาท์ออกให้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็คือ สาม ห้องต่อหนึ่งชั่วโมง ก็คูณไปค่ะ เจ็ดวันเราจะได้เท่าไหร่ เราจะได้ห้องห้องออก เราเรียกว่าห้องออกกับห้องอยู่ กี่ห้องในแต่ละวัน เดี๋ยวพอแปดโมงนะคะ หัวหน้าจะเข้ามาพร้อมกับกระดาษ แล้วก็มอบหมายงานพิเศษ วันนี้เราจะไปทำที่ไหน ไม่มีใครรู้ก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วก็พอได้กระดาษมาในกระดาษใบนั้นน่ะจะมีใบงานให้เราเจ็ดชั่วโมงนะคะ เราจะรู้หลังจากนั้นเรื่องของมึง <laughs> เรื่องของเรา เราจะได้ใบงานเจ็ดชั่วโมง แต่เราจะทำอะไรก่อนหลัง เราต้องใช้หัวนิดนึงค่ะ เราต้องจัดการเวลา เวลาพักกินข้าว สามสิบ นาทีจะไม่ได้รับเงินนะคะ แล้วก็เวลาพักกาแฟ สิบห้า นาที และเวลาที่เราเตรียมของสำหรับเวลาเราทำความสะอาดห้องมันจะมีของสกปรก เอามามาซักมาล้างมาอะไรให้หมด แล้วก็เติมของใหม่เข้าไป ตรงนี้ไม่ถูกคำนวณอยู่ในเวลางาน เจ็ดชั่วโมงนะคะ เราต้องจัดการงาน พูดง่ายๆก็คือเขาจ้างเรา เจ็ดชั่วโมง เราต้องทำห้องให้เสร็จภายใน หกชั่วโมงสำหรับวันนะ อีกครึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงคือพักกินกาแฟ แล้วก็เตรียมของสำหรับวันพรุ่งนี้ชิลๆนะ อันนี้คือสไตล์การทำงานของวันค่ะ เพราะฉะนั้นเขาให้งาน เจ็ดชั่วโมง วันจะทำเสร็จประมาณ หกชั่วโมงหรือ หกชั่วโมงครึ่ง วันไม่เคยเสร็จใช้เวลา เจ็ดชั่วโมงค่ะ ถ้าเราใช้เวลาเต็ม เจ็ดชั่วโมง แสดงว่าเราจะกลับบ้านช้า แล้วเราจะเร่งมากวันน่ะกลับบ้านช้าไม่ได้ เพราะว่าบ้านวันอยู่ไกล เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราที่ดีที่สุดสำหรับตัววันเองนะคะ คือเร่งทำงานให้เร็วที่สุดให้เสร็จเร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วที่เหลือเราก็จะมาแบบทำอะไรช้าๆ รีแลกซ์ชิลๆค่ะ แล้วก็เตรียมของไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ แล้วก็กลับบ้านแบบชิลๆ นี่คือสไตล์การทำงานของวัน ส่วนตอนนี้กินกาแฟแล้วไปทำงานต่อแล้วค่ะ พบกันตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ อืม
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปู หญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน